ทั้งตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยวิเคราะห์ตนเองแล้วเราเรียกมันว่าตัว s i n e s s check up แล้วก็มันรูปแบบมันก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าคุณมีปัญหาด้านไหนนะคะเราก็จะใช้เครื่องมือตัวน,นี้ค่ะผลของเครื่องมือตัวน,นี้เข้ามาดูแล้วก็แนะนำบริการต่างๆส่งต่อบริการต่างๆไปยังหน่วยร่วมรวมทั้งส่งไปให้ที่ปรึกษาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางเกษราพรโกวิทยาวัคกุลค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคนโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสิมบุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะบทบาทภารากิจของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีภารกิจอยู่2ด้านด้วยกันค่ะด้านที่1ก็เป็นภารกิจในเรื่องของแบ็กออฟฟิศนะคะทาหน้าที่ในการวางแผนเสนอแนะนโยบายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายเทคโนโลยีสารสนเทศของระดับ ประเทศค่ะภารกิจด้านที่2ก็เป็นด้านฟอนต์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางนะคะในการให้บริการแก่ SME โดยให้บริการข้อมูลนะคะแล้วทั้งให้บริการปรึกษาแนะนำเบื้องต้นรวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกในการที่จะนำข้อมูลดังกล่าวไปลงทุนในการดำเนินธุรกิจนะคะรวมทั้งในรูปแบบของทั้งออนไลน์และก็ออนไซต์ค่ะให้บริการผ่านศูนย์บริการธุรกิจอุตสาหกรรมดีพร้อม Business Service Center หรือดีพร้อม BSC ซนะคะซึ่งศูนย์บริการดังกล่าวอะคะ่ะมีอยู่ทั่วประเทศ13จังหวัดน,นะคะสวัสดีค่ะสุวิมลจินตวัฒน์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มบริการธุรกิจสารสนเทศศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ เรามีบริการทั้งหมดนะคะมีตั้งแต่การให้บริการข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับลงทุนมีการให้บริการปรึกษาแนะนําเบื้องต้นเมื่อผู้ประกอบการเดินเข้ามาที่ศูนย์เนี่ยแล้วผู้ประกอบการเนี่ยสนใจอยากจะดําเนินธุรกิจก็มีตั้งแต่บริการข้อมูลให้นะคะหรือถ้าหากว่ามีประเด็นปัญหาอยากจะพูดคุยกับที่ปรึกษาเราก็จะมีการจัดทีมที่ปรึกษาให้บริการเบื้องต้นณขนาดนั้นเลยนะคะอันที่2เนี่ยนอกเหนือจากการให้บริการเบื้องต้นแล้วนะคะอันนี้เนี่ยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการนะคะที่มีประเด็นปัญหา หาเชิงลึกแล้วอยากที่จะให้ที่ปรึกษาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในสถานประกอบการอันนี้เนี่ยเราก็จะส่งที่ปรึกษาเข้าไปแก้ไขในปัญหานั้นๆในสถานประกอบการนะคะรวมทั้งนะคะต้องมีกิจกรรมในเรื่องของการแมทชิ่งด้วยเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะโดยมีแพลตฟอร์มดิจิทัลแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเราทําความร่วมมือกับทางแพลตฟอร์มของญี่ปุ่นผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็จะมาโชว์เป็นเหมือนเดกทอรีส่วนผู้ประกอบการญี่ปุ่นที่อยู่ในแพลตฟอร์มก็เข้ามาแล้วก็มาเลือกดูผู้ประกอบ ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันสามารถแมทกันได้ก็จะทําการแมทชิ่งกันนะคะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีบริการข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการดําเนินธุรกิจและการลงทุนนะคะข้อมูลนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการลงทุนสถติติต่างๆรวมทั้งเราทําพวก b u s i n e ไ s เดียนะคะสำหรับบุคคลซึ่งต้องการจะดําเนินธุรกิจ คนที่ยังไม่ทราาว่าจะทําธุรกิจอะไรดีอยากจะเข้ามาก็ก็จะมีไอเดียให้ดูว่าเออเราได้ทําพวกโมเดลธุรกิจต่างๆ่าวิเศษไอเดียต่างๆเพื่อให้เขาได้ศึกษาได้ดูรวมทั้งเรามีห้องสมุดด้วยนะคะให้บริการทั้งออนไลน์และออฟไลน์เราเป็นห้องสมุดออนไลน์ที่ให้บริการ24ชั่วโมงเราก็มีบริการเชิงลุกด้วยเรามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าคลินิกปรึกษาแนะนํานะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับออก ไปไตามงานต่างๆแต่ว่าณนะช่วงนี้เนี่ยพอเกิดภาวะโควิดเนี่ยกิจกรรมไอตัวคลินิกเนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถดําเนินการได้เราก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นคลินิกออนไลน์แทนนะคะ <S <S เราอยากจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดนะคะเป็นโคช้ชของผู้ประกอบการและผู้ที่มีความสนใจต้องการจะลงทุนเราหวังว่าทุกคนเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราพร้อมให้บริการภายใต้คอนเซปที่เราได้วางไว้ก็คือ เข้าถึงง่ายเราพยายามที่จะออกมาเป็นในรูปแบบของดิจิทัลช่องทางออนไลน์นะคะครบวงจรเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีการส่งต่อเชื่อมโยงบริการให้กับกลุ่มเครือข่ายต่างๆนะคะรวมทั้งเพื่อให้พวกกันเหล่านั้น,นพร้อมแข่งขันมีที่ปรึกษามีข้อมูลในการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ประกอบการะคะ่ะ